แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มามารวมตะกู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  เฮ้ยรถชนไหนเฮีย
อ๋อทำไมควาย
จูเพื่อนด้วยเกสจูเอ้ยจูเพื่อนด้วยจูเพื่อนด้วยชายชะกันจูเพื่อนด้วยชายชะกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จูเพื่อนด้วยชายชะกันชายชะกันจูเพื่อนด้วยชายชะกัน
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
โอ้โหเอ้ยโดนไม้เฮีย สัตว์เอ้ย
มาพี่มาพี่ผมถีบให้ถีบ
ไปแป๊บแป๊บเล่นกับแป๊บเล่นกับแป๊บเล่นกับแป๊บ
ลืมลืมอุ้มลืมลืมลืมไอ้ลืมอุ้มอันนี้เฮีย
เอาตัวมาเอาตัวรถเอาตัวรถเอาตัวมาเอาตัวรถเอาตัวมาเอาตัวรถ
เฮียไม้พลิกเกมจัดเลยวะ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย
ครับควายสวย
มีอะไรอ่ะอุ้ย
ควายสวย
มีอะไรสัตว์
อุ้ย
ฮะ
เฮ้ย
รู้ยัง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 น้องน้องมึงรู้ยังมึงรู้ยัง
ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหว ขอขอตึงกว่านี้นะมึงไปคัดมาตึงกว่านี้ได้ไหมกูขอตึงกว่านี้เฮีย มึงถ้ามึงถ้ามึงเก่งคอนเทนต์มึงอย่ามึงอย่ามึงจะกูยัง
ปัญญาทำอะไรเลยอ่ะ
ไปศึกษามาแล้วว่าพวกกูใครไอ้สัตว์
เย้เย้ใครวะมึงใครวะไอ้สัตว์
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มันใครวะมันใครวะ
เมื่อกี้มียี่สิบกว่าทำบ้า
เกินอีกบ้าคนเกินอีกบ้า
มันใครวะ
ไอ้สัตว์
แล้วมันไม่ล็อกรถอ่ะมันไม่ล็อกรถอ่ะ
เพื่อนเพื่อนมึงที่ยืนที่ยืนดูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยรถคันเหลืองไอ้สัตว์ เหี้ย
มันใครวะสภาพ
เกตเกตเกต
ไอ้รถเช่า
เพื่อนเกตเพื่อน
เดี๋ยวของมาตามอีกไอ้สัตว์
เอ้ยลืมล็อกรถเว้ย
คันนี้ก็หลุดคันนี้ก็หลุดไอ้เหี้ยรถฟรีรถเช่า
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
ใครวะแล้วมันใครวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา